ย้อนความกลับไปครับในศึกคาราบาวครับที่ผ่านๆมาครับ บอกเลยว่าเราก็เอาตัวรอดเข้ามาได้ทีละนัดทีละนัดครับ และก็ในนัดล่าสุดครับ เราได้เจอกับทางฝากฝั่งของแมนฟิลด์ทาวน์และก็สามารถชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ โดยแน่นอนครับในรอบต่อไปเราก็ต้องมารอลุ้นครับว่าเราจะเจอกับใครซึ่งผลจับฉลากออกมาแล้วครับ เราจะเจอกับลิเวอร์พูลในรอบที่สี่ครับก็ถือว่าเป็นงานที่หนักอึ้งทึ่งโลกเลยก็ว่าได้ครับ เจอทีมระดับพรีเมียร์ลีกครั้งแรกครับทุกคน ก็ต้องมารอลุ้นว่าเราจะทำผลงานดีแค่ไหน ซึ่งเราจะได้เล่นในบ้าน แลงสเตเดียมนั่นเองครับผม สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณ สองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lancaster City ครับ ตอนนี้เราขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สอง ของตารางเลยครับ แน่นอนครับเราอยู่อันดับที่ แปด ใน part ที่แล้วครับ หลังจากที่แข่งมาราวๆสิบ นัดนะครับ เราก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา ถึงแม้จะเสียประตูค่อนข้างเยอะนะ สิบห้า ประตูไปแล้วครับ แต่ว่าเราก็ยังเอาตัวรอดนะครับผมและก็ไล่ขึ้นมาจนตอนนี้อยู่อันดับที่สองแล้วครับห่างกับอันดับที่หนึ่งอย่างดอร์เชสเตอร์อยู่ หก แต้มนั่นเองครับผม เอาละครับผมเช็คสภาพความพร้อมนะครับผมพักอีกราวๆ สามถึงสี่ วันจะได้เจอกับลิเวอร์พูลโดยการเปิดบ้านนะ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เซตตัวจริงหลายๆ คนไม่ว่าจะเป็นเบอร์เจส มิลเลอร์ครับรวมถึงโอนิลแล้วก็โทมัสแม็กคอยเซนเตอร์อะไรพวกเนี้ยก็น่าจะได้ลงตัวจริงในเกมถัดไป ซึ่งเราก็ต้องใส่สุดใส่เต็มเลยครับ ในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ลิเวอร์พูลเล่นได้ยากที่สุดครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจแล้วว่าวิลลี่คามาร่าครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับผลงานปอนต่อปอนและยังสู้กับพี่ๆเขาไม่ได้นะ ถึงแม้น้องจะมาจากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะการันตีตัวจริงนะ เนื่องจากโอนิลแม็กคอยกับโทมัสดูจะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมในการยืนเซนเตอร์ สาม คน สืบฟอร์มของลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางครับ เล่นไป สิบ เกมชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เสีย สิบห้า ลูกเท่าเราเลยครับ โอ้โห เราเนี่ยเล่นไปสิบหกเสียสิบห้าแต่ลิเวอร์พูลเล่นไปสิบเสียสิบห้าโอ้ยเกมรับลิเวอร์พูลปีนี้ถือว่าไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพอมีหวังนิดๆครับทุกคนแต่ว่า ก็ยังห่างชั้นครับคิดถึงชนะค่อนข้างยากครับและก็ล่าสุดครับมีข่าวดีในลีกทูครับผู้จัดการทีมอย่างคีแรนเฟชเชอร์ครับได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนเดือนนี้ครับผมและก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสร้างความมั่นใจได้ดีมากๆครับแน่นอนครับเกมถัดไปกับลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะหนักหน่วงที่สุดในฤดูกาลนี้ครับไปดูผู้เล่นของลิเวอร์พูลคร่าวๆก่อนว่าเขาจัดตัวเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลครับมาระบบ สี่ สาม สาม ดูเหมือนจะจัดชุดเต็มซะด้วยโอ้โห แม่ลิเวอร์พูลครับในช่วงห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนะไปสี่และอีกหนึ่งเกมเนี่ยเป็นปริศนาซึ่งเราไม่รู้นะ ลิเวอร์พูลก็ถือว่าน่าจะจัดชุดใหญ่ลงเจอกับเราถือว่าเป็นอะไรที่เขาน่าจะไม่ประมาทเราเลยเลยครับโอ้โหถือว่าอันตรายนะแบบนี้ครับหมายถึงเราเนี่ยแต่วันนี้ครับเราก็ต้องใช้ชุดตัวจริงที่มีและดีที่สุดลงในสนามวันนี้นะครับต้องเล่นระบบที่พยายามเซตเกมรับแล้วก็รับแน่นๆไว้ก่อนครับและก็รอจังหวะโต้กลับเพื่อที่จะสวนกลับลิเวอร์พูลให้ได้นะกับวันนี้ที่สนามแลงสเตเดียมครับอะไรครับผมก็ถือว่าเป็นเกมสุดสำคัญมากๆครับ อะไรครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแลงแคสเตอร์ครับ โอ้เกมนี้ สุดตื่นเต้นครับต้องเจอกับลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลมาถึงก็บุกใส่ก่อนเลยฝากต่อมาจังหวะนี้ดาวินนูเยสตอกส้นเข้ามามาที่คอนเนลยิงโอ้โหเกือบจะโดนเร็วสามนาทีแม็กคอยเงยหน้ามองแล้วมันออกไม่ได้แม็กคอยจังหวะนี้เสียบผ่านนูเยสและนูเยสยกออกมาโอ้ยเสียบอลจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าลุยเซียนหลุดขึ้นมาลุยเซียนเปิดขึ้นมาสาวสองแล้วมงติดเวลโอ้โห พลาดกลางสนามจะโดนยิงเอาเนื้อจากลิเวอร์พูลเวลสาดโด่งขึ้นไปด้านหน้าเป้าอยู่ตรงนี้ครับแล้วเวรอนเก็บได้เบอร์เจสม้วนหนีมาแล้ว ขวาไม่เติมเบอร์เจสต้องดึงจังหวะกลับแล้วฝากซ้ายไปฝั่งนู้นแม็กคอยมาแล้วหลุดมาที่เปร่าเปร่าความเร็วมีแต่ว่าโอ้โหโดนบีบสองเปิดไม่ได้เปร่าขึ้นมาที่เบอร์เจสฝากเข้าด้านในมาแล้วบิลเลอร์เงยหน้ามองแล้วยิงไกลบอลปั่นซ้ายโอ้โห เห็นอลิสันเบเกอร์ออกมาไกลแล้วเลือกยิงครับโอ้โหถือว่า กล้าเล่นกล้ายิงจริงครับไอเด็กหนุ่มคนนี้วัยสิบหกปี แม่ยิงเกือบดีครับไอโซเบเกอร์ได้แค่มองแล้วด้วย แล้วเปิดไปเสาแรกกับเบิร์ดมงลงพื้นแล้วโอ้โหรับไม่กระชอกครับ จะไปเร็วจังหวะนี้เวล ไปเร็วไม่ได้ครับ แทงช่องนี้มาสวยหลุดมาดีเปร่าออกด้านนอกและหยอดเข้าไปเสาสองถึงด้วยแล้วมองโอ้โหมองบอลไม่เต็มหัว โอ้ยถือว่าเปร่าเปิดมาได้ลุ้นเลยครับ คือจังหวะจังๆเราไม่ค่อยมีเลยครับเราต้องหาจังหวะฉาบฉวยแบบนี้ซึ่งโอ้โหลูกนี้ถือว่าน่าเสียดายมากครับเกือบจะเป็นประตูขึ้นนำเลยดาร์วินนูเยสฝากออกมาด้านข้างหลุดอีกแล้ววิงแบ็คหายไปไหนไม่รู้แล้วหลุดเข้ามาด้านในจังหวะนี้เสียบสไลด์สองทีสามทีกวาดแล้วโอนิวอีกทีโอ้โหช่วยกันดีเหลือเกินแล้วส่วนกับเบอร์เกตออกซ้ายไปครับในวันนี้ อ่าแล้วเลี้ยวภูวันเวมาแล้วกาเวนเบิร์ดวนเข้าด้านในยิงไกลบอลฉลับแล้วเฟลเอารับโอ้โห แม่ยังเอาตัวรอดไปได้สาดขึ้นมาก็หมดเวลาก่อนครับและครึ่งหลังครับปรับหมากเล็กน้อยครับส่งสจวตลงมาแล้วแล้วก็เบลลี่ครับกองกลางตัวตัดเกมคือตรงกลางเราเนี่ยเบรกไม่ค่อยอยู่เลยครับ มันหลุดมาถึงเซนเตอร์ค่อนข้างบ่อยและหลายๆครั้งเลย ก็ยันได้ดีเลยครับแต่มาดูครึ่งหลังว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า มาที่ทางด้านของคอนเนล คอนเนลจังหวะนี้ออกมาด้านข้างแล้วมาถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนอเล็กซานเดอร์อาร์โนยอดมาแล้วมองนูเยสโอ้โหลูกนี้ต้องยอมครับเขาขึ้นเทคได้ดีมากแม่เลี้ยวภูก็ใช้เป้าให้เป็นประโยชน์ครับซึ่งโหนูเยสตัวใหญ่มากฮะ ต้องยอมเลยครับลงมาครึ่งหลังแล้วลิเวอร์พูลเขาเจาะตรงวิงแบ็กเลยครับซึ่ง เป็นจุดอ่อนตั้งแต่ครึ่งแรกนะ เราก็ไม่ได้แก้จุดนี้ด้วยครับ เนี่ยครับทางด้านของ เนี่ยหยอดเข้ามาสวยมากแล้วไม่ถึงครับนูนเยสก็หม่งได้ดีมากๆถือว่าเปิดมาแม่นครับวันนี้ต้องยอมเขาจริงๆฮะโอ้โหแม่นเป๊ะเลย แล้วแบ็คคอยครับโดนช็อตครับกองหลังส่งกองหน้าอย่างไลลี่ลงมาโอ้ my god เอาเลยครับน่าจะมีการเปลี่ยนแผนการเล่นกับลิเวอร์พูล โทมัสออกขวาไป มาสวยๆที่เคอร์ติสแล้วส่งเข้ามาด้านในมาที่ไลลี่ไลลี่หมุนเข้ามาไลลี่เห็นอ้อมมาสวยๆจังหวะนี้หลุดขึ้นมาที่สเลเตอร์กดขวาแล้วฉลับเข้ามาด้านใน แล้วมาอีกแล้วดีอาร์ตฝากเข้ามาที่ดานวินนู เยสโอ้โหยิงไม่ดีแม่นูเยสจบสกอร์ไม่ดีเลยครับ อ่าแล้วครับเคอร์ติสแก้มาฝากมาสวยครับมิลเลอร์เลนนอนมิลเลอร์เห็นขวาอ้อมไปแล้วหลุดมาที่ไลลี่บันเทิงหรือเปล่าไลลี่กดเต็มเข้าเวอร์จิลฟานได โอ้ยมาบล็อกจังหวะสุดท้ายเลยฮะ แล้วมิลเลอร์จังหวะนี้เปิดมาตรงกลางบานไดเคลียร์มาพักได้ที่จวดโทมัสออกขวามาครับจังหวะนี้มิลเลอร์หยอดเข้ามาแล้วจังหวะนี้เกี่ยวได้ที่ไบลี่เปิดเข้ามาแล้วยิงมงไปได้ที่โซบอสไลเอาและจานโอ้โหเป่าหมดดื้อๆอย่างนี้แม่เราก็ตามสภาพนะทุกคนนะมันสู้ยากเลยครับห่างชั้นกันค่อนข้างหลายขั้นเหลือเกินและเราก็ดวงซวยมาเจอลิเวอร์พูลด้วยครับแต่ยื้อได้หนึ่งลูกเนี่ยผมว่าก็เก่งแล้วนะทำลิเวอร์พูลก็เหนื่อยเหมือนกัน ส่วนเรานี่ก็ยังห่างชั้นกับลิเวอร์พูลเยอะครับก็ต้องสู้กันต่อไปในศึกลีกทูเพื่อให้เลื่อนชั้นไปได้ครับ ก็ถือว่าประตูของดาร์วินนูเยสครับจังหวะโหม่งก็พาลิเวอร์พูลผ่านเราเข้าไปได้ซึ่งแลนแคสเตอร์ก็ผมว่าเต็มที่แล้วแหละนะครับ <laughs> เต็มที่แล้วแหละ ได้เท่านี้ก็ดีสุดๆแล้วถึงแม้จะไม่โดนเยอะนะครับเอาละครับผมหลังจากที่เราเล่นมาครึ่งฤดูกาลเนี่ยผมมองว่าแผนเนี้ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคือข้อดีอ่ะคือผมมองว่ามันก็อาจจะ ดูแบบหนาแน่นนะในช่วงหน้ากรอบเขตโทษแต่ข้อเสีย คือสามกองหลังเราอ่ะมันค่อนข้างช้าทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นโอนิวคนเดียวที่ ถ้าเกิดสมมติว่าหลุดไปแล้วหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยโทมัสกับแม็กคอยเนี่ยยากมากที่จะหยุดคู่ต่อสู้แบบหลุดเดี่ยวแล้วยากมันเอาใครไม่ค่อยอยู่นะครับถึงจำนวนจะเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแน่นใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเราจะลองมาเป็น สี่ สี่ สอง แบบ holding ดูไหม ลองเปลี่ยนดูไหมทุกคนผมว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ หรืออาจจะแย่ลงซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะเราจะลองเปลี่ยนมาใช้ สี่ สี่ สอง ก่อนซึ่งเดี๋ยวผมขอจัดทีมใหม่แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเปลี่ยนอย่างไรให้มันดูสมดุลที่สุด เอาละครับผม matchday วันนี้ครับกับการเจอ เอ็ม เค ดอนในศึก เอฟ เอ ครับซึ่งรายการนี้เราต้องคาดหวังมากกว่าคาราบาวครับด้วยครับก็หวังว่าอย่าไปเจอทีมใหญ่ๆนะเพราะว่าเราต้องเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ตามที่บอร์ดบริหารต้องการไม่งั้นเนี่ยความพึงพอใจก็จะลดลงอะนะแน่นอนครับวันนี้เรามีปัญหาความฟิตของนักเตะครับเพราะว่าการแข่งขันมันถี่ มันถี่ซะเหลือเกินผมก็สงสารนักเตะนะคือเราจัดการซ้อมอย่างไรเนี่ยมันก็มันก็ฟิตไม่ทันจริงๆนะเพราะมันพักสองวันแล้วก็แข่งกับชุดที่เรา เรียกว่าเปลี่ยนมากไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเรามี squad depth ไม่ได้เยอะนะคือก็แอบสงสารนักเตะหลายๆคนนะซึ่ง ทำยังไงได้ทุกคนมันก็ต้อง rotation นะแต่ว่าอาจจะมีเป๋มีเบี้ยวบ้างก็ต้องยอมรับสภาพกันไปเพราะว่าทีมชุดสำรองเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นด้วยกันนะนะ เอาละครับผมเกม เอฟ เอ ครับกับ เอ็ม เค ดอนครับเราจะต้องพยายามผ่านไปให้ได้นะ และวันนี้เราเปลี่ยนแผนมาเล่น สี่ สี่ สอง ด้วยครับเดี๋ยวมาดูทรงการเล่นจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าวันนี้เราอยากจะใช้ปีกนะครับสองคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ในฤดูกาลนี้คือเจมิสันแล้วก็ดิกสันนะสองรายที่ได้ลงและก็เปลี่ยน formation การเล่นเดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรต้องมาลุ้นกันครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งแลงแคสเตอร์ซิตี้ครับเริ่มต้นก่อนเลยครับดันครับออกซ้ายไปแล้วเบอร์เจ็ดซ้ายสุดเติมไปแล้วดิกสัน จี้เข้าในดิกสันจี้ไปแล้วด้านในมีอยู่สองดิกสันเปิดมาเสาสองเอาชก ไม่ดีและเคลียร์ไม่พ้นโมมา เบอร์เจสออกขวาไปดันครับหมุนหนีมาแล้วดันกระชากไปเปิดเข้าเสาสองหักมาอย่างนี้กดเสาแรกเรียบร้อยไปเลยโอ้โห เป็น หนึ่งศูนย์ ของฝั่งแลนแคสเตอร์ครับอูจังหวะนี้ต้องชมดันครับลากตะลุยไปดีมากครับในส่วนของเซนเตอร์ตัวขวาครับอูตะลุยไปดีเหลือเกินและหากกลับมานี่เวรอนยืนรออยู่แล้ว เนี่ยจังหวะนี้ไม่มีใครกล้าเข้าสกัดนะพี่แกมุดไปดีมาก แล้วตบกลับมาเสาแรกมันโล่งครับเวรอนก็กด ต้องยอมรับว่าเวรอนเนี่ยเป็นตัวจบที่ดีครับคือถ้ามีโอกาสได้จบพี่แกจบได้อะออกมาด้านข้างครับฮาวิฮาวิไม่ผ่านฟินครับโอ้โหแล้ววันนี้ดูความฟิตใช้ได้ครับมาที่ดัน แทงช่องนี้ส่งต่อมาแรงไปหน่อยแต่ว่าความเร็วยังได้และยอดเข้ามาพักเวรอนตอกส้นแล้วเสาแรกโอ้โห ลูกนี้คือโคตรสุด สุดของการเข้าทำจริงๆฮะ เจมิสันนี่ speed ไปถึงแล้วเปิดเข้ามาแล้วเวรอนพักตอกส้น เหลือเฟือเลยครับโอ้โห ดูครับแล้วดูการตอกส้นมานี่คือเฉียบมากครับ แม่เป็นตัวพักที่ดีจริงๆนะคือเป็น target man จริงๆนะทางด้านของเวรอน และลูกนี้ก็เป็นโกเวนครับทำได้ดีครับ ยิงง่ายๆเข้าไปเลย แล้วจังหวะนี้แองเกอร์แองเกอร์หยอดเข้ามาโอ้โห เกือบเสียท่าคามาร่าแม่บอลมันย้อนหลังแล้วมันหาบอลไม่เจอครับวิลลี่คามาร่า โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้เขาโหม่งไม่ดีนะถ้าเขาโหม่งดีเนี่ยมีโอกาสโดนสูงเลย เคนนี่ครับฝากเข้าตรงกลาง ดึงช้าบ้างเลยครับทางด้านของแลงแคสเตอร์ หนึ่งนาทีครับทุกคน มาที่เรเวอรี่เรเวอรี่หยอดขึ้นไปด้านหน้าแต่ว่ามันไม่แม่นใครเลยครับและน่าจะหมดครึ่งแรกแล้วอย่างนี้รับมากันต่อครับทางด้านของแลงแคสเตอร์จี้เข้าด้านในฝากต่อไปที่เบอร์เจสเบอร์เจสหักหลบมาสวยแล้วเบอร์เจสเข้าซ้ายข้างระดับและยิงได้วางเท้าลูกนี้ แล้วเกมต้องมาสองครับที่ไรเวอรี่บ่งมาได้ครับ มาถึงได้กับแม็กโกเวนอยู่คนเดียวแม็กโกเวนรอเพื่อนเติมมาตรงกลางสวยๆครับที่ฟินแล้วฟินเป็นแบ็คครับเติมขึ้นมาฟินออกซ้ายไปที่มาที่ดิกสันหลุดขึ้นมาดิกสันดึงจังหวะแล้วกดจังหวะนี้โอ้โหชนเสาอีกโอ้โห แล้วดิกสันไปแยกได้อีกทีไม่ฟาวด้วยครับแล้วโอ้ มีคนเจ็บครับทุกคน กองหน้าอย่างเวรอนเจ็บครับโอ้อยู่ดีๆก็เจ็บเฉยเลยฮะ จังหวะประทะหรือเปล่าครับมีภาพช้าให้ดูไหมเนี่ยโอ้แล้วดูครับจังหวะนี้ปะทะกันยังไงครับ โอ้เจ็บเองครับโอ้รู้เรื่องเลยฮะ <laughs> ออกซ้ายไปที่เลนนอนมิลเลอร์แล้วกดจังหวะนี้บอลพุ่งๆโอ้โห ได้ลองยิงแต่ว่าหลุดกรอบไปสมควรแรงก็เริ่มที่จะหมดลงเรื่อยๆแล้วปั๊มมาได้สวยครับครูดฝากเข้ามาด้านในจังหวะนี้ไลลี่เก็บได้แล้วไลลี่โอ้ไม่ได้ยิง โอ้โหไปโดนดึงจังหวะสุดเอาเลยครับผมทีนี้สวนของไลลี่บ้างไลลี่จี้ไลลี่จี้แล้วไลลี่ฝากช่องนี้มาสวยๆแม็กโกเวนหลุดขึ้นมาแล้วโกเวนยิงเรียบร้อยโอ้โหฝัง เอาจนได้ครับ ประตูที่สามนี่โอ้โหกว่าจะมากว่าจะเจอนี่โอ้โหใช้เวลานานมาก และสุดท้ายเราก็ฝังปิดจ็อบจนได้ครับเกมนี้ เป็นเกมที่ใช้พลังงานเยอะนะ ด้วยความที่การแข่งขันมันถี่มากครับก็เส้นสังเวยกองหน้าอย่างเวรอนไปอีกหนึ่งครับ ซึ่ง เจ็บเองเนี่ยน่ากลัวเพราะวิ่งอยู่แล้วเจ็บขาเนี่ยโอ้โห ทำให้เราก็ไม่รู้สาเหตุด้วยจะเจ็บอะไรอะตอนนี้ และ สามหนึ่ง เลยครับ น่าจะจบลงตรงเข้ารอบของฝั่งแลนแคสเตอร์นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ไม่ง่ายอีกแล้วครับ ไม่มีเกมไหนง่ายเลยสำหรับแลนแคสเตอร์ปีนี้ เนื่องด้วยคลาสของนักเตะมันต่ำนะทุกคน การที่เราจะประคับประคองให้ผ่านไปแต่ละนัดเนี่ยก็ก็พูดตรงว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าเซนส์บอลมันไม่ดีครับทุกคน แล้วคุณภาพมันต่ำการจ่ายบอลมันก็ขาดขาดเกินเกินบ้าง ซึ่งนะตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แผนการเล่นนะ มันอยู่ที่ นักเตะแหละครับ คือเราต้องพยายามเข็นให้ผ่านลีกทูไว้ได้ก่อน พอขึ้นลีกวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเซตแล้วก็วางระบบได้ดีขึ้นกว่านี้นะ แน่นอนครับในส่วนของ เอฟ เอ ครับเราก็ผ่านเข้าไปได้อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็กลับมาสู่ในลีกทูเราก็ยังตามอยู่ หก แต้มเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนว่าเราก็คาดหวังว่าจะเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัตินะไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเหนื่อยขึ้นไปอีก เราพยายามจะเกาะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ครับจนถึงจบฤดูกาล เอาละครับผมและช่วงนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมนะในเดือนถัดไปแล้วก็กำลังจะเปิดตลาดอีกหนึ่งครั้งครับ ใน part ต่อไปเนี่ยอาจจะดูครับว่าเราจะมีใครที่ต้องขายออกไหมและต้องเสริมใครเข้ามาเพื่อจะเติมในส่วนของ squad ที่ยังขาดหายไป ในครึ่งฤดูกาลเนี่ยเราจะมาตัดเกรดว่าเฮ้ยใครเนี่ยสมควรที่จะอยู่ต่อกับทีมเราและใครควรที่จะขายนะเพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมเดี๋ยวมาว่ากันต่อใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ bye bye ครับผม